ตกใจหมดเลย
เป็นไงของขวัญวันแม่ปีนี้
ก็โอเค
ถือให้หน่อย
ก็โอเคดีอุ้ยแต่ลมตีม้าแตกหมด
เราไม่ค้างคากันแล้วนะ
ไม่ถือว่า
<laughs> ไม่แล้วมันบอกว่าจะถ่ายจะถ่ายจะถ่ายแต่มันก็ไม่ได้ถ่ายให้ไง
เออ
เพราะตอนนั้นน้ำก็บอกมีก็โอเคในการตัดสินใจของน้ำว่า
อืม
น้ำไม่เข้ารับนะ มีก็ยอมรับนะจุดนั้น ก็รู้ว่ามีอยากรับ แต่น้ำเฉยๆกับมันณวันนั้น
อืม
แต่ก็
โอเค
อยากให้มันมีรูปธรรมนะ เพราะมันทำแต่นามธรรม
อืม อืม อยากมีไว้ติดฝาบ้าน
เพราะบ้านไม่มีอะไรติดเลย
เพราะว่าบ้านโล่ง จริงๆมันไม่ มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็นอะไรว่าเขาเรียกค่านิยมอ่ะ
มันเป็นค่านิยมที่แบบ
อ่า ค่านิยมจริงๆถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้ามีมันก็ดี ไม่ได้ ไปวอรี่อะไรกับมันมากถ้ามีก็ดี ก็จริงๆก็อยากจะเห็นนั่นแหละว่าน้ำใส่ชุดครุยอ่ะ
อืม
อืม แหมอุตส่าห์ส่งเสียมาขนาดนี้แล้วอ่ะ จริงไหมล่ะ นิดนึง
อืม
นี่อะไร โอเค แค่นี้แหละ นี่อ่ะที่ทำให้ใส่ชุดครุย แล้วก็ ไม่ได้
เซตต่อไปนี่ต้องอะไร wedding ใช่ไหมถ้าตามวัฏจักรคือตาม กรอบค่านิยม
ขอบค่านิยมก็คือเราสร้างกันมาอย่างนั้นไง
มั นต้องมีอะไรนะ
ถ้าเป็นคน
เรียนแล้วก็บวชใช่ไหม
แต่คนพุทธคือเขาจะบวช
บวช
แล้วก็เบียด
แต่งเมีย ถ่ายจบ ปริญญาถ่ายบวช
เออ ถ่ายเบียด
ถ่ายเบียด
แล้วจบชีวิต
นั่นคือวัฏจักร
อันนั้น
กรอบวนลูปที่เขาขีดขอบไม่รู้ใครขีดแม่งขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่ เออ ก็มีแค่นั้น แต่จริงๆเออ
แต่มันก็ไม่ผิดนะที่มันจะเป็นกรอบแบบนั้นมันก็ เป็นเหมือน โมเดลให้คนเดิน
ใช่แต่ถามว่า
อืม
แต่จริงๆโมเดลที่เดินเนี่ยมันเป็นการไม่มันไม่ใช่เป็นการนั้นแต่มันเป็นการทดแทน
อืม
ทดแทนของคนที่ เป็นพ่อเป็นแม่มากกว่า
อืม
เพราะเป็นคนที่เป็นพ่อแม่ใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้หวังอะไรกับลูกเลย หวังแค่ว่า
อืม
ให้เขา ได้ดี
อืม
แค่นั้น ไอ้จะมาหวังนู่นนี่นั่นน่ะไม่หรอกแต่ก็หวังว่าเออถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะดีนะถ้าเป็นอย่างงี้มันจะดีนะ
อืม
แค่นั้นเอง คนพุทธเขาก็พอเห็นลูกบวชเขาก็ สบายใจใช่ไหม
อืม
อืม พอแต่งงานไป มันก็มีความรู้สึกว่าเออมีคนดูแทนเราเท่านั้นเอง
อืม
เออพ่อแม่สบายใจว่าเออมีคนดูแลแล้วนะ วันหนึ่งพอเราจากโลกนี้ไปเราก็เออ แค่นั้น
อืม
แค่นั้นเลย แต่จริงๆ <laughs> เราตายไปแล้วเราไม่รับรู้หรอก
<chuckles>
แต่เพียงแต่ว่าตอนที่เรา มีลมหายใจเราเห็นว่าเออ
อ่า
แค่นั้นเอง ไม่ต้องห่วงว่าเออมัน ใครจะดูมันนะใครจะอะไรมันนะอะไรเงี้ย ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะนั่มรู้สึกว่า10 ปี 10 ปีก่อนหน้าเนี้ยของนั่มอ่ะมันหายไป
อืม
น่า
หายไปไหน
มันหายไปมันหายไปเลยอ่ะมันไม่มีอะไรที่ ทรงคุณค่าเลย
น้ำเลือกเองค่ะ
น้ำเลือกเองน้ำ
มันก็มีคุณค่า
ในวันนั้น
แบบฉบับน้ำไง
ในวันนั้น
อ่า
แต่มอพอย้อนกลับวันเนี้ยมัน
ไม่น่า
ไม่ใช่เลยอะ แล้วแบบ มันน้ำไม่ได้ โดนกีดกรอบกีดกันจากใครเลย น้ำ กลับกลายเป็นน้ำขังตัวเองอ่ะ ไม่มีใครมาขังน้ำแต่น้ำขังตัวเอง
เขาเตือนอะไรวะ
ใช่แล้วแบบเรากว่าจะออกทลายกรงของตัวเองออกมา โคตรทรมาน แล้วปีนี้เป็นปีที่รับรู้ถึงอะไรหลายๆอย่างว่า เมื่อหันกลับมามันมีใคร สุดท้ายแล้ว มันก็มีแค่ครอบครัว
อืม
ที่ยังอยู่กับเราตลอด
อืม
ล้ม10 ครั้งพันครั้ง หันมาก็ยังมีเขา นั่นเลยรู้สึกว่า ตั้งแต่วินาทีนี้ไปมันแบบ ทำอะไรก็ได้ทำณวัน ที่ยังมีกันนะ
ถูกต้อง ทำในวันที่ยังมีลมหายใจ
แต่ละคนมุมมองไม่เหมือนกัน
อืม
มันก็แล้วแต่คนจะมองแต่วันเนี้ยน้ำอยากให้มุมมองของทุกคนเป็นภาพเดียวกัน
อืม
อยากให้เห็นว่า เอ้ย ไม่ได้คิดอยู่ในใจเหมือนเมื่อก่อนแล้วคือคิดแล้วก็ทำออกมา
อืม
เมื่อก่อนคิด แต่ไม่ทำ
คิดอยู่นั่นแหละ
ถามว่ารักไหมรู้สึกไหมมันรู้สึกอยู่แล้ว ไม่มีไม่รักหรอกแต่แบบ
อืม
แต่ก็เราก็เฉยๆมันเลยเหมือนหายไปเลย10
อืม
ปีที่ผ่านมา
แต่มันไม่สายนะ
ใช่
นั่นยังกลับมาทันนะ เออ ถ้าคิดไปคิดได้ตอนที่ ไม่อยู่แล้วอ่ะนั่นน่ะ
ไปนั่งเคาะโลงบอก
เออไม่ได้ยินหรอก
<laughs> ไม่รู้จะเคาะทำไม
อืมไม่ได้ยิน ไม่รู้เรื่องไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นน่ะ
มันไม่ได้เหนือความก่อนแรงไงคน วินาทีนี้ ยังอยู่ด้วยกันก็รีบ ถ้ามีโอกาสได้ทำก็ทำมันคือความรู้สึกที่มันจะเก็บเป็นความทรงจำไว้ เนิ่นนาน
นั่มควรจะบอกเด็ก รุ่นใหม่ๆที่หลง
อืม อืม
บอกเขาว่า ยังมีพ่อมีแม่อยู่เนี่ย
อืม มันไม่มีผิดมัน ไม่มีคำว่าผิดถูกมันไม่มีใครมาตีค่า
อืม อืม
ตัวคุณได้นอกจากตัวคุณเองที่จะตีค่าตัวของคุณว่า
อืม
คุณจะอยู่ณจุดไหน
อืม
อืม ผมก็จาก นะก็เห็นกันอยู่ว่าเด็กบ้าบอคอแตกไม่น่าจะเรียนจบ แล้ววันหนึ่งก็เรียนจบ จบแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่แบบ เออมีโอกาสที่มัน กว้างขึ้นแล้ววันนี้ก็มา สร้างบริษัทของตัวเองถึงแม้มันจะ ไม่ได้เก่งกล้าขาแข็งอะไรขนาดนั้นแต่มันก็ แนวทางของเรา เราเลือกที่จะยืนตรงนี้แล้วก็ตั้งใจที่จะ วันนั้นน้ำไม่เคยคิดว่าน้ำอยากจะยืนตรงนี้ไงน้ำเลยไม่ได้สนใจตรงนี้
อืม
แต่วันนี้เรามองว่า ฉันอยากยืนตรงนี้ น้ำก็เอาตัวเองมายืนตรงนี้ได้
อืม
นี่ทุกคนเอาตัวเองไปยืนอยู่จุดที่อยากยืนได้
อืม
อย่ามองว่ามันไปไม่ได้มันไปได้มันมี แต่มันจะไปไม่ได้ ไปได้หมดเลย อยู่ที่กล้าไปไหม
เมื่อคืนดูรายการรายการหนึ่งเหมือนนั่มเลย
อืม
ชื่ออะไรก็ไม่รู้มิจำไม่ได้มาออกรายการเจาะใจ
อืม
เกเรมาก แต่วันหนึ่ง เขามองไปบอกว่า ทุกอย่างคือครอบครัว
อืม
เป็นดารานี่แหละชื่ออะไรไม่รู้
ผอมๆสูง
ผอมๆสูงๆขาวๆเก๋มาก
ๆตี๋ๆชื่ออะไรแล้ววะเมื่อก่อนดังอยู่พัก
อืม เหมือนนึกถึงนั่มเลยเมื่อคืนดูแล้วเออ ไอ้นุ่นสุดท้ายเนี่ย เขามาคิดได้คือตอนที่เขาบวชนะ
อืมอืม
เขาบอกว่าตรงนั้นเขาสงบแต่สิ่งที่เขาคิดได้ว่า
แต่ชอบคำหนึ่งที่พูดว่าไอ้สุดไปเลยใช่ไหม
เขาไม่อยาก เขาบอกคนที่ เข็นพ่อแม่คือบอกเขาไม่ได้จะต้องการจากพ่อแม่ไปเลย
อืม
สิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือพ่อแม่ เมื่อคืนพูดได้ดีมากเลยเด็กคนนั้น
ใช่
มีจำชื่อเขาไม่ได้
มันบอกว่า มันมีคนหนึ่งอยู่ทางสายดำ ที่มันอายุแค่16บอกว่าถ้ามึงไม่เร็วที่สุด
ก็
มึงก็หยุดพอไม่ต้องไปเลยแต่ถ้ามึงจะเร็วก็เร็วสุดแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็กลับไปไม่ต้องมาไม่ต้องทำอย่า
เออถ้าเร็วเร็วเลยสวยเร็วที่สุด ใช่
ใช่
กลางๆอยู่ถ้าทำก็ให้มันสุดๆไปเลย
ใช่นั่น
ไม่ต้องไปแล้วไอ้ถ้าทำไม่ได้ก็ไปอยู่ที่เดิม
อืม นั่นคือ10 ปีที่แล้วที่น้ำทำมา
เอาให้สุด
มันมีความคิดนี้เหมือนกัน
ถ้าไม่ใช่สุด
คือน้ำรู้สึกว่า เออทำแล้วก็ทำให้สุดดิ
เอาให้สุด
เอาให้สุด
เร็วก็เร็วให้สุด
ใช่แล้ว
แต่สุดท้ายก็กลับมาใช่ไหม
ใช่แล้วพอมัน
ไอ้คนที่พูดแนะนำมันก็
สุดท้ายมันก็มีแต่ความว่างเปล่า
สาย
อืม
ไม่
ดำไว้
ได้มีอะไร พอเราไปสุดทางแล้วมันก็ ไม่เห็นมีอะไร ก็กลับมาดิ
อืม
เออไปรออะไรอยู่อะ
อืม
อืม
จริงๆนะ
อยากสุดก็สุดเนี่ยผมไปมาแล้ว
ผมสุดมันแล้วผมหยุดแล้ว
ไม่แต่ไอ้
<laughs> สุดสุดของแต่ละคนไม่รู้ว่าเท่าไหนนะแต่
อ่า
สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันสุดสำหรับผมนะ คือ ก็เออ
สุดท้ายก็เหลือแต่ครอบครัว
ใช่
จะกี่ครั้งก็ครอบครัวล่ะ ได้ไหมมีเคยพูดบอกว่าเอาเถอะ นั่มพูดไปตอนนี้นั่มก็ไม่ฟังจำได้ไหมมีเคยพูด
อืม
ต้องผ่านแล้ว
เพราะว่า วัยวุฒินั่มมันมีแค่นั้น
อืม
คิดได้ก็แค่นั้น แต่เชื่อว่าในสิ่งที่เราพูดที่มีพูดไปพูดไปสั่งสอนไปมันต้องมีสักวันที่นั่มจะหยุด
มัน อืม
มันเคยมีไหม คำพูดของมีประโยคสักประโยคไหม
มี มันตระหนักมันเข้ามาทุกครั้งแหละ
อืม
คือแบบ แต่ด้วยความ
ห้าวเป้ง
ห้าวความ เออ
วัยวุฒิไงวัยวุฒิ
ความที่แบบคิดได้นิดเดียวคิดมันก่อนจะลงมือทำอะไรสักครั้งในแต่ละครั้งที่มันรู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสนะมันมีแวบเข้ามาตลอด
เราคิดได้แค่นั้น อืม อืม อืม
แวบหน้าแวบเข้ามาตลอดเสียงแวบเข้ามาตลอดแต่เราเลือกที่จะทำก็เลือกที่จะ
อืม ก็ยังเลือก คือยังหยุดไม่ได้ไง
ใช่
เออ
อยากจะหยุดแทบตายแต่ก็ไม่หยุด มันเหมือน กงจักรที่มันหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆแต่
แต่ตอนนี้หยุด
เออแต่เมื่อใดที่เราก็ ปิดสวิตช์มันอ่ะ มันก็ปิด
เออ
ยากไหม ไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายแต่ก็ทำได้
อืม
ลองดู
อืม มันก็ผ่านมาทุกคนแล้วลูกเอ้ย
อืม
อยู่ที่ว่า เราจะหยุดมันตรงไหนเท่านั้นเอง
อืม
จะไปหยุด
หยุดตรงที่ หมดลมหายใจหยุดตรง
เออ
ที่
หรือหยุดที่คุก
หยุดที่คุกหรือหยุดตรง
ก็
ที่ไหน
ที่มันดีเลือกเอา
อืม อืม
คือหยุดที่ครอบครัวที่ยังมีครอบครัว
อ่า
กับหยุดที่อยู่ในคุกหรือกับหยุดที่อยู่ในโรง
เออ
อยู่ตรงนี้
มีสามอย่างเอง
ที่เธอ
ใช่
จริง
แต่อีกอย่างหนึงก็บ้าไปเลย
ๆก็นั่นไงแบบเมื่อกี้ไงที่เดินผ่านนะลืมถ่าย จริงไหม
มันก็เออมันก็ผ่านมาเลยมาหมดแล้ว
อืม
เกือบจะบ้า เกือบจะเข้าคุก
เออ
เกือบจะตาย เนี่ยสุดไหม
แล้วถ้าแล้ว
ไม่รู้นะว่าสุดสำหรับคุณเป็นยังไงนะแต่เนี่ยมันโคตรสุดสำหรับผมแล้ว
เออ
แต่วันนี้มันกลับมาปกติอ่ะ
อืม
มันทำได้ไงวะมัน ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณที่ยังรอ จนถึงวันนี้
เอา ลูกไง ใช่ไหม ไม่รอลูกก็จะรอใคร ถูกไหม จากนี้ไปเดินให้ดี
ขอบคุณครับ บ้านผมไม่มีรูปติดฝาบ้านเลย สักรูปหนึ่ง หลังจากวันนี้ มันจะต้องมี รูปของเราติดอยู่ และ อย่างหนึ่ง ผมไม่มีชุดคุยผมหาชุดคุยไม่ได้เพราะผม เมื่อวานผมก็ติดธุระมากมายผมก็ วันนี้เดี๋ยวจะไปลองหาตามร้าน เช่าดูแต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่รู้ร้านไหนเปิดบ้างนะ ถ้าหาได้มันก็เหลือเวลาอีกผมนัดช่างไว้ บ่าย 2ถ้าหาได้ก็เป็นเรื่องดีเป็นเรื่อง Surprise สำหรับเราแต่ถ้าหาไม่ได้ ผมมีแค่เหลือแค่เสื้อช็อป และเสื้อขาว ผมเหลือแค่อย่างละตัว แล้ววันนี้เราจะนี่คือสิ่งที่ ซื้อ นี่เคยบอกว่าไม่อยากถ่ายมันใช่ไหม แล้วน้ำก็มีเหตุผลของน้ำว่า น้ำไม่ได้ต้องการไปรับ
อืม
แต่วันนี้ น้ำเลยทำให้เห็น ว่า บาย เดี๋ยวเจอกัน เป็นไง สุขสันต์วันแม่ เขารอวันที่ เขาได้ สัมผัส ได้ถ่ายรูป ผมมาบอกเขาว่า จำได้ไหมเราเคยลงตู้คอนเทนเนอร์กัน การเปิดบริษัทครั้งแรกของผม มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่แบบจะถ่ายรับปริญญาพอดี แกรอความฝันนี้มาเนิ่นนาน และผมก็บอกแกว่าผมไม่รับนะ แกก็เคารพสิทธิ์ที่ว่า ผมจะไม่ไปรับ แกก็เคารพผมนะแกก็ยินดีแกบอกว่าขอถ่ายข้างนอกก็แล้วกันไม่เป็นไร ผมก็บอกว่างั้นเราทำร้านกันให้เสร็จก่อน ทำออฟฟิศกันให้เสร็จ เดี๋ยวถ่าย สรุปรอบแรกผมก็ เจ๊ง ผมก็ต้องขายตู้คอนเทนเนอร์ไป